ย้อนกลับไปในรายการสารพัดเพื่อน อี พี หนึ่งร้อยสามสิบหก ที่มีแขกรับเชิญสุดพิเศษ อย่างพระเอกหนุ่มดาวรุ่งมาแรง เก่งหฤษฎ์บัวย้อย หนุ่มหล่อจากพะเยา ที่กำลังมาแรงสุดๆ ในวงการบันเทิงไทย ในตอนนั้น ปิงป่องธงชัย พิธีกรอารมณ์ดี ได้ยิงคำถามเด็ดที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดนั่นก็คือ สเปคผู้หญิงแบบไหนที่เก่งชอบ คำตอบที่ออกมาบอกเลยว่าทำเอาแฟนคลับใจละลายกันทั้งสตูดิโอ เก่งตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า จริงๆ แล้วผมไม่มีสเปคตายตัวเลยครับ เป็นคนง่ายๆ แค่มีทัศนคติที่ไปด้วยกันได้ก็พอ ไม่ได้โฟกัสที่หน้าตาหรือรูปร่างมากมาย เพียงแค่เราได้รู้จักกัน ค่อยๆ ศึกษาไปด้วยกัน แต่ถ้าไปต่อไม่ได้ ก็พร้อมที่จะเดินแยกทางอย่างเข้าใจ คำตอบเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยเสน่ห์และความจริงใจแบบนี้ทำเอาหลายคนยิ่งมองว่าเขาไม่เพียงแต่หล่อหน้าตา แต่ยังมีเสน่ห์ตรงความคิดและทัศนคติที่โตเกินวัยสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้จักเขามากนัก เก่งหฤษฎ์ปัจจุบันอายุเพียง ยี่สิบห้า ปี แต่เส้นทางในวงการบันเทิงกำลังพุ่งแรง เขาแจ้งเกิดจากบทจิ่งนะ ในภาพยนตร์วิมานหนาม และล่าสุดยังมีผลงานโดดเด่นกับบทพ่อครูภรัณ ในซีรีส์เขมจิราต้องรอด ด้วยความสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร รูปร่าง smart และบุคลิกอบอุ่น ทำให้เก่งกลายเป็นหนุ่มในฝันของใครหลาย ๆ คน นอกจากนี้ยังไม่ใช่แค่การแสดงเท่านั้นที่โดดเด่น แต่เขายังมีดีกรีไม่ธรรมดา เพราะเคยคว้าตำแหน่งเดือนมหาวิทยาลัยพะเยา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมถึงผ่านเวทีประกวดมาแล้วมากมาย ทั้งเทพบุตรยี่เป็งเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมิสเตอร์ยี่เป็ง Popular Vote สองพันยี่สิบสอง หลังจากบทสัมภาษณ์นี้เผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบ บางคนบอกว่า ผู้ชายแบบนี้สิที่ผู้หญิงอยากเจอ ไม่ใช่มองแค่รูปร่างหน้าตา แต่ให้คุณค่าที่ใจและทัศนคติ อีกหลายเสียงชื่นชมว่า หล่อแล้วยังคิดเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้ ยิ่งทำให้ดูน่าค้นหามากขึ้นไปอีก ขณะที่แฟนๆ ก็อดแซวไม่ได้ว่า สรุปแล้วใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้หัวใจของเก่งกันนะ และนี่แหละครับ คือเสน่ห์ของหนุ่มคนนี้ที่ไม่เพียงแค่สร้างชื่อเสียงจากหน้าจอ แต่ยังทำให้แฟนคลับหลงรักจากความคิด และมุมมองชีวิตที่จริงใจของเขา